สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่โบมี Xiaomi Smart Band แปด มาแกะกล่องให้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็น global version รองรับภาษาไทย สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ก็จอแสดงผลจะเป็นแบบ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดหกสอง นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคูณสี่ร้อยเก้าสิบ พิกเซล แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์กันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็โหมดออกกำลังกายเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โหมดส่วนเมนูตรวจวัดสุขภาพต่างๆ เช่น การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ระดับออกซิเจนในเลือด ตรวจสอบคุณภาพการหายใจขณะนอนหลับ ก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมเลย สิ่งที่ต่างจากทุกๆรุ่นอย่างเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นตัวเรือนกับสาย รุ่นนี้สายจะต้องถอดออกจากตัวเรือนทีละข้าง ก็เหมือนนาฬิกาทั่วๆไปแล้วนะคะ มีตัวล็อกอยู่ด้านหลัง วิธีการถอดก็กดที่ตัวล็อกแล้วดึงสายออก ตรงนี้ถือว่าทำมาดีเลยนะคะ ล็อกสายได้ดี แน่นไม่หลุดง่าย เวลาถอดก็ง่ายใส่ก็ง่ายด้วย สายชาร์จของรุ่นนี้เป็นสีขาวแล้วนะคะ ใช้สายชาร์จร่วมกับรุ่นเก่าไม่ได้นะ วิธีการเปิดเครื่องก็ให้เราต่อสายชาร์จแบบนี้นะคะ จะมีโลโก้ Xiaomi ขึ้นมา จากนั้นก็เลือกภาษา แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตั้งแอป Mi Fitness ถ้าใครมีแอปนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วยังไม่ได้อัปเดตก็ต้องอัปเดตนิดนึง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เข้าแอปไป แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะดูด้านล่างค่ะ กดเข้าไปที่อุปกรณ์ กดเครื่องหมายบวก แล้วกดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อ อันนี้ก็เป็น Xiaomi Smart Band แปดนะคะ กดดำเนินการต่อ แล้วกดจับคู่ที่จอ Smart Band ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ กดถัดไปได้เลย ต่อมาการแจ้งเตือนแอป อันนี้แม่โบเลือกเป็นแจ้งเตือนแบบกำหนดเองนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้เตือนทุกแอปเนี่ย มันจะสั่นกันทั้งวัน แบบนี้ไม่ไหวค่ะ ทั้งรำคาญทั้งเปลืองแบตด้วย ก็เข้ามาเลื่อนเปิดเอาที่จำเป็นจริงๆก็พอเนาะ แล้วก็เข้ามาเปิดเตือนสายเรียกเข้ากับซิงค์ระบบข้อมูล จากนั้นก็จะเข้ามาหน้าตั้งค่าเมนูต่างๆ รุ่นนี้สามารถสลับโหมดการทำงานได้ จะติดรองเท้าหรือห้อยคอก็สลับโหมดมาใช้ได้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นการตั้งค่าเมนูต่างๆ ใครที่เป็นมือใหม่ กดเข้าเมนูไหนเราไม่เข้าใจเมนมาถามกันได้นะคะ ส่วนเมนูกล้อง ถ้าใครต้องการใช้Mi Band กดถ่ายรูปเนี่ย ก็ต้องมาจับคู่ในเมนูนี้ก่อนนะ เวลาที่จะใช้งานนะคะ ก็เปิดกล้องในมือถือแล้วก็กดถ่ายภาพได้เลยค่ะ ส่วนรูปแบบหน้าปัดก็มีให้เลือกใช้มากมายเลย ถ้าอยากจะใช้รูปในมือถือมาใส่เป็นหน้าปัด ก็ให้เข้าไปที่กำหนดเอง เลือกตำแหน่งรูปแบบนาฬิกา เลือกสีตัวอักษร แล้วก็เลือกรูปในมือถือที่เราต้องการ สามารถเลือกรูปได้ถึง แปด รูปเลยนะคะ ถ้าตำแหน่งของรูปไม่ตรงนะคะ ก็สามารถปรับได้ สมมุติว่าเลือกแค่สี่รูปพอ กดนำไปใช้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด รอแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แตะที่หน้าปัดหนึ่งทีเพื่อเปลี่ยนรูปนะ และถ้าสมมุติเราโหลดรูปแบบมาเยอะมากแล้วอยากจะลบนะคะ ก็ให้เข้ามาที่จอแสดงผลแบรนด์ของฉัน กดที่รูปแบบแล้วก็ลบได้เลยค่ะ ส่วนการตั้งค่าวิดเจ็ตตอนนี้เราสามารถใส่สองเมนูไว้ในหน้าเดียวกันได้แล้ว แล้วก็มีเมนูลัดให้กดใช้งานได้ด้วยสะดวกมากๆ มาดูกันที่เมนูสายเรียกเข้า อันนี้เราสามารถตั้งข้อความด่วนเพื่อตอบกลับเป็น เอส เอ็ม เอส ได้ ถ้าจะใส่ข้อความเพิ่มเติมนะคะ ก็กดเพิ่มแล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ มาดูที่ตัวMi Bandกันบ้าง ส่วนตัวนะคะ คิดว่าสีเขาดูคมชัดขึ้นนิดนึง ถ้าเราต้องการดูข้อความแจ้งเตือนต่างๆในแอปนะคะ ให้ปัดลงแบบนี้ แต่ถ้าปัดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ถ้าปัดซ้ายหรือขวาก็จะเป็นวิดเจ็ตที่แม่โบตั้งให้ดูในตอนต้นค่ะ ส่วนเมนูต่างๆ ถ้าใครที่เคยใช้มาบ้างแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ส่วนมือใหม่ก็ลองกดเข้ากดเล่นดูนะคะ ถ้ารีวิวทั้งหมดเนี่ยคลิปคงจะยาวมากๆเลย อันนี้แม่โบจะเทียบฟอนต์ตัวหนังสือให้ดูกันนะคะ ตัวเอกเนี่ยฟอนต์เขาจะดูเล็กกว่านิดนึง แล้วก็เป็นแบบไม่มีหัว ส่วนของเซเว่นนะคะ ฟอนต์ก็จะเป็นแบบมีหัวกลมๆ สีสันของภาพบนหน้าจอ ส่วนตัวว่าแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ใหม่กว่ามันก็ต้องคมชัดกว่านิดนึงเนาะ ความหนาของตัวเครื่อง ส่วนตัวคิดว่าพอๆกันนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ปรับปรุงขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ จุดสังเกตเมื่อมีสายเรียกเข้าจะไม่สามารถรับสายได้ แต่สามารถตอบกลับเป็น เอส เอ็ม เอส ที่ตั้งไว้ได้ ถ้าเป็นการโทรไลน์นะคะ ก็ไม่สามารถทำอะไรใดๆได้เลยนะคะ สรุปเลยละกัน ถ้าใครมี band เซเว่นอยู่ จะเปลี่ยนเป็น band eight นี่ก็ต้องคิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเท่าไหร่เลยอะถ้าไม่ได้เปลี่ยนตรงเรื่องสายนะคะ ก็แทบแยกไม่ออกเลยอะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน แต่ถ้าใครเงินเหลือๆอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ และถ้าอยากได้ตัวที่เป็น global version แบบแม่โบนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะแนบลิงก์ร้านที่แม่โบซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้ เป็นลิงก์ปลอดภัยกดเข้าได้แน่นอนค่ะ